ต้องขอหอมเธอสักครั้ง คอยลูบหลังให้เธอก่อนนอน คืนนี้ฉันมีคนรัก อยู่ข้างกายแล้วเธอกำลังพักผ่อน ไม่เหลือความทรงจำดีๆในตอนนี้เธอไม่เหลือแล้วใช่ไหม ฉันเข้าใจ ไม่เป็นไรฉันเพียงแค่ขอให้เธอเก็บเอาไว้ You wanna move like Jack, I gotta move like Jack, I gotta move like Jagger.
บรรยากาศก็โอเคสบายๆดีครับ ร้านค้าก็เป็นกันเอง
คนเยอะดีค่ะ
ก็สนุกสนานครับครึกครื้นดีครับผม
ของขายเยอะมากเลยค่ะวันนี้เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน ซื้อซื้อกางเกงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้ออ่าสร้อยข้อมือแหวน ของเยอะเลย อยู่ที่นี่ค่ะ แล้วก็ นั่งรถกอล์ฟออกมาเดินเล่นหน้าบ้าน
ไม่ต้องไปไกลถึงลอนดอน เพราะตอนนี้ตลาดแบบลอนดอนอยู่ที่อ่อนนุชแล้วค่ะ
พูดเลยนะครับ Portobello Market บอกเลย
เหมือนไหมคะ เหมือนลอนดอนไหมคะ
นี่ พี่ใช้ชีวิตอยู่อังกฤษเป็นเวลานานนะ จับได้เลยว่าโกหกไปแค่สิบวัน นี่ของชิคกับ
เหมือน
Portobello Market
จริง มาได้ค่ะ มาได้ค่ะ
มีใครเป็นเป็นอยู่คอนโดนี่ไหมฮะ
ชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉัน เขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกัน ความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน สักที
ขอเพลงช้าสักเพลงแล้วกัน จะได้ เด็กจะได้หลับก่อน
เคยได้คุยกัน มันไม่ยอมบอกให้ใคร รู้ก่อนว่าจะเสีย อะไรไปเมื่อไรอย่างวันนั้น ฉันไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นวันสุดท้ายที่ได้เจอกัน แต่เพราะฉันไม่รู้ ความรู้สึกที่ควรจะอยู่ในประโยคสุดท้าย เธอไม่เคย ได้ยิน
ตลาดชื่อ พิคคาเดลี่สถานที่ พิคคาเดลี่เขาเชิญเด็กแนวเปิดร้านกัน ตลาดชื่อ Portobello ใครอยากขายก็ไฮโซไหม อะไรวะ เราร้องธรรมดาดีกว่า เอาเป็นว่าทุกคนมากันนะครับ วันนี้จะมีอีกสามวันคือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ มา ดูสแตมกัน มาวันนี้แค่วันเดียว แล้วปีหน้าก็อยากจะมานะครับ เดี๋ยวเอาเป็นฮุกธรรมดาทุกคนร้องกัน
ขอบคุณทุกคนมากครับ เอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่า